สวัสดีค่ะเราจะมากินขนมอันนี้ดูนะคะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเราจะมาลองแกะกันดูนะคะ แกะ อันนี้ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
มันคือขนมอะไรคะลูก
มันจะเป็น
มันคือขนมอะไร
ขนม
ขนมวุ้นสไตล์บะหมี่เกาหลีทำยังไงคะ
เราต้องแกะอันนี้ก่อน
แกะอะไรคะ
แกะตัวนี้ค่ะ
คืออะไร คืออะไร เส้น
เส้
เส้น ค่ะ
นใส่ตรงนี้แล้วก็โรยด้วย
โอเคค่ะ แกะค่ะ แกะค่ะ
แกะไม่ได้
ค่ะ
นี่ไข่เจียว
อ่านี่ค่ะ เอาลงไปเลย
ใส่น่ากินมากเลยอ่ะ
ทำยังไงต่อ ใส่อะไรอีก
แล้วก็
ใส่อะไรอีก
ให้มันกระจายก่อนนะคะ
ค่ะ ใส่อะไรอีกคะ
แล้วก็
ถั่วลันเต้า ใส่ไข่ดาว
ใส่นี่ก่อน
ถั่วลันเต้า แกะได้ไหม
หอมอ่ะ
เอาไหม
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อันนี้ถั่วลันเต้า มันเป็นท็อฟฟี่ เหมือนขนมไอตัวห่อละ10 บาทของหนู อ่ะเนี่ยไข่ดาวไข่ดาว
แล้วก็ใส่
ไข่ดาวก่อน นู่นไข่ดาว นี่ไข่ดาว
แกะ มันต้องใส่อันนี้ก่อน
ใช่ อ่ะ ไข่ดาว
ไข่ดาวหน้าแสงกินเลย
แพงอ่ะตัวนี้
เราต้องทำด้วยนะ
อือฮึ นะ
ใส่ไปเลย
นะ ตัวนี้มันคืออะไรเนี่ยผงแตกในปากแล้ว
ก็ดังไปปีเลย มันอยากกินได้ไหม
แล้วมันคือผงแตกแล้วนี่
ขอกินหน่อย ขอด้วยอ่ะ
อ่ะเอาตัวนี้เทใส่ไง
ขอกินหน่อยได้ไหม
เทเยอะ อ่ะเท หมดยังครับ
ดัง
แล้วทำไงทีนี้ทำไงต่อ
ใส่ซอสลงไปเลย
มันคือไม่ละซอสอ่ะ
ซีอิ๊ว
มันคือยังไงมันคืออะไรยังไง
ขาว
มันเป็นซอสอะไรเนี่ย อ๋อมันเป็น ซอสน้ำโค้ก ราดทั่วๆลูกราดทั่วๆ เอาบีบให้หมดรูดลงไป รูดลงไปอย่าให้มันหกดูด้วย อย่าให้มันออก โอเคยังไม่หมดเลย ตัดอันนี้ให้
มันทำง่ายมากเลยอ่ะ
มันไม่ได้ มันไม่คือเลยอ่ะ
เดี๋ยววันหลังเราเคยซื้อไหม
อ่ะคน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 
มีข้าวซ่อมออกมาให้ดู
มีซ่อมมาเดินเหรอ อ่ะคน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 
เราจะมาชิมกันดูนะคะ มันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ
เป็นไงฮะ รสชาติเป็นไงฮะ เป็นยังไงฮะ
ลองชิมดู
มันเป็นยังไงครับลูก
หวาน
มันเป็นรสชาติยังไงบ้าง
มันหวานอ่ะมันเหมือนขนมมันเหมือนเยลลี่
อร่อยไหม มันเป็นรสอะไรมันเป็นรสอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ลองชิมดูเหมือนเยลลี่อ่ะ
เยลลี่
เยลลี่
อร่อยไหมเนี่ยมันคือไหมเนี่ย
คือสิ
กี่บาทนะเนี่ย33 บาท โอ้โห
หวานอ่ะ หวานนะ
โอเคยัง โอเคยัง ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
ยังไหม
ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องลินสวัสดีค่ะ
ไม่อยากมาขนมยังเยอะอีกเลย
มานี่ คนละคลิปสิ เร็วดิ วันนี้ขอสวัสดีค่ะนะครับ เอานั่งเลย
ขอลาไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ